สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินนะครับ วันนี้ เราพาทุกท่านมา ชิมผัดไทยเมืองเพชรบุรีอยู่ตรงสี่แยกโต้รุ่งเล็กนะครับ เป็นสูตรเขาวังหน้าสูตรหน้าเขาวังนะครับตัวนี้ ทางร้านก็จะมีผัดไทยขายนะครับ มีพวก วุ้นเส้นเส้นหมี่ผัดไทยไร้เส้นอะไรเงี้ยครับร้านนี้เขาอร่อยมากเลยนะครับ เพราะว่าเส้นเขาจะเหนียวนุ่ม นะครับ แล้วก็ตัว ซอสที่เขาใส่ในผัดไทยอ่ะ จะแบบกลมกล่อมมาก ต้องมาลองท่านไหนที่ชอบทานผัดไทยและมาหัวหินนะครับ ต้องมาลองร้านนี้เลยนะครับ
A few moments later.
ครับ มาแล้วนะครับ ผัดไทย เมืองเพชรบุรีเจ้าเก่านะครับตัวนี้ สูตรเขาวังนะครับ เส้นเขาจะแบบ นะฮะเส้นเขาจะนุ่มๆแบบอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะให้ นี่มาด้วย นี่นะครับ มีเส้นให้เลือกนะครับ จะเป็น พิเศษธรรมดาเส้นหมี่เส้น ไร้เส้นผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับ ก็ท่านไหนที่ชอบทานผัดไทยนะครับ อย่าลืมแวะมาลองกันนะครับ ผัดไทยเพชรบุรีตรงสี่แยกไฟแดงโต้รุ่งเล็กนะครับ สูตรหน้าเขาวังร้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ตรงนี้สักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพราวตาพาเพลินไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ